สวัสดีรับวันนี้มาพบกับสโมสรนักพยากรณ์นะครับแล้วก็บูนิธิน้ำใจไทยญี่ปุ่นซึ่งเราจะจัดงานโครงการน้ำใจเมตรีสี่พันดินค่ะที่ไหนนะครับคุณนางครับที่ไหนครัที่สยามสมาคมที่สักที่สักประสค์ค่วันที่วันที่ห้ากันยายนนะคะสนเสาร์ากันยายนงานจะเริ่มประมาณสี่โมงเย็นนะครับแล้วก็บัตรราคาเท่าไหร่ครับคุณนางคะถ้าเกิดอยากจะร่วมงานมีตั้งแต่พันห้าร้อยบาทขึ้นไปค่ะจนถึงสามพันห้าร้อยบาท ครับแล้วก็เป็นภายในงานเนี้ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับจอนย์ครับเริ่มที่สุดเลยนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาประกวดกันนะครับเราจะประกวดย้อนยุคกันนะครับแต่งชุดไทยๆสวยๆไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับมาประกวดรางวัลมากมายเลยครับรับแล้วนอกจากนี้นะคะแต่งชุดญี่ปุ่นมาก็ได้นะคะก็ได้รางวัลด้วยเหมือนกันแต่งสวยแล้วก็ต้องมาประมูลทราบว่างานนี้ไฮไลท์มีเรื่องของการชกมวยด้วยเป็นยังไงครับอาจารย์ุณาครับชกมวยคู่เอกนม่ยมี ที่เสรโด่งนางมากค่ะเป็นแชมป์โลกของเมืองไทยเลยนะคะแล้วก็ยังมีชุดจะมีรำอะไรนะคะับอาจารย์ครครับรำไทยครับอวยพรนะแล้วก็ยังมีอะไรนะเสริงอะไรแล้วก็มีละลูกทุ่งอะไรนะเรียกว่าอะไรนะมีรำของญี่ปุ่นด้วยอ่าเรียกว่าคาบุกีนะนอกจากนั้นแล้วนะครับอยากจะบอกว่า ใครที่ชอบรำวงงานนี้เรามีสาวรำวงมารำวงพวกท่านนะครับสวยสวยทั้งนั้นเลยมล้นุคมรำวงมีนุ่มรำวงด้วยแลวใครนะคะที่ชอบ สะสมของวัตถุมงคลนะคะหรืออยากจะร่วมมูลร่วมกันสเพื่อให้เราประคองเจด็คของาเราเพื่อหาทุนนะคะซื้อที่ดินนะคะร่วมกับของทางวัดใช่ไหมคะใช่ครับทำรู้สึกจะทูนที่วัดสมทุนสมทุนร่วมกับวัดยานวาที่วัดยาน้อยใช่ไหมได้มูลได้ของวัตถุมงคลจบอกเลยค่ะว่ามีของไฮไลท์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนและเป็นของมีคุณค่าด้วยของมงคลก็จะมีหลานักพยากรณ์แล้วก็ เกี่ยงหลายหลายท่านที่ชนะของมีค่าวัตถุมงคลแล้วเราจะได้เห็นกันในวันนั้นแค่ของอาจารย์บอกับอาจารย์ซันแล้วก็ของอาจารย์ลูกคู่กับอาจารย์ตุ้มเนี่ยอาจารย์อบอกบ <มา S 2> เลยนะบอกเลยค่ะว่าขออาจารย์เช่นักคราชนะคะ,ะแล้วขออาจารย์บอเนี่ยเป็นไฮไลไท์ในงานเลยเป็นผู้บาร์ดครับเพราะฉะนั้นนะครับผมว่านะฮะเรารีบมาจองตั๋วเลยดีกว่านะครับที่ทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยหรือเบอร์บอกได้เลยครับเบอร์อะไรครับเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ศูนย์แปดหนึ่งหกสองเจ็ดเ้ายแป่งห้ายังมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่อาจารย์นพคุไม่เคยมาให้ใครนอกจากมูในทีนี้เท่านั้นค่ะอคอาจารย์รประทานหนึ่งร้อยแเมตรจานด้วยหัวใจขนาดร้อยแปค่ะแล้วก็ยังมีหัวใจของอาจารย์สันนะคะถอยภาพมาให้เลยค่ะ ครับเป็นพระพ,พิคเนรครับที่ผา่าพิธีเรียกว่าปลุกเสกกันนะครับแล้วก็เป็นพิธีไหว้ครู3ามฤดูสมัยความเริงการสแสดงอยู่เนี่ยใช้3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดงานเป็นสิบสิบครั้งที่โรงเรียนภาพนี้เป็นประธานของการจัดงานในทุกวาระที่ผมจัดขึ้น<ช>ขหมดท้งปวงนี้ครับเจอการวันที่เสราร์ที่5กันยายนที่สยามสมาคมถนอนอโศกครับค่ะอย่าลืมนะคะมาประมูลมาลำวงมาตรฐานและที่สําคัญมาประกวดนะคะบางวันเลิศเลิศเลิศค่ะ